だから柱である俺が来た。この煉獄の赤き炎刀がお前を骨まで焼き尽くす。
สวัสดีค่ะ Maido Risuru เองนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่แห่งความจับฉ่าย คิดอะไรได้ก็ลองทำออกมา อุ๊ปส์ ในวันนี้เราจะมาอยู่กับช่วงใหม่ ที่พยายามจะทำออกมาตั้งแต่หลายเดือนที่แล้ว แต่ก็ดันติดนู่นติดนี่ติดนั่น จนในที่สุด ช่วงนี้ก็ว่างพอ เลยรวบรวมกำลัง เบ่งพลังแล้วก็ทำออกมา นั่นก็คือ ช่วงตั๋วหนังกับถุงนอน ที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่ได้ไปดูในโรงมาพูดถึง ทั้งเรื่องความประทับใจ ความไม่พอใจ และอะไรต่อมีอะไรที่พอจะนึกออก โดยจะพยายามทำออกมาในขณะที่หนังยังฉายอยู่ แต่ดูสภาพแล้วไม่น่าจะทันสักเรื่องนะแย่จัง แต่ก็ช่างมันเถอะเนาะ โดยภาพยนตร์เรื่องแรกที่เราจะหยิบยกมาพูดถึงนั่นก็คือ ภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องดาบพิฆาตอสูร เดอะมูฟวี่ ศึกรถไฟสู่นิรันดร์กันนะคะ งั้นมาเริ่มกันเลยนะคะ ดาบพิฆาตอสูร เดอะมูฟวี่ ศึกรถไฟสู่นิรันดร์ หรือคิเมสึโนะไยบะ มุเกนเรนชะเฮน หรือ Demon Slayer The Movie Mugen Train เข้าฉายที่ญี่ปุ่นในวันที่ 16 ตุลาคม 2020 และเข้าฉายในประเทศไทยเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2020 ถือว่าหนังสามารถฝ่ากระแสโควิดที่กำลังระบาดอยู่ในตอนนี้ได้อย่างทรงพลังจริงๆ เพราะตั้งแต่วันแรกๆที่เข้าฉาย ตั้งแต่รอบพิเศษ คนก็จองตั๋วกันเต็มโรง จนถึงวันนี้วันที่ทำคลิปก็ยังมีคนไปดูอยู่เรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้รายได้ก็ถล่มทลาย ทำเงินทั่วโลกไปแล้วกว่า 318 ล้านเหรียญสหรัฐ คิดว่าเหตุที่ทำให้คนแห่กันไปดูขนาดนั้น นอกจากกระแสปากต่อปากแล้ว คิดว่าตัวหนังเองก็มีความอร่อยอยู่ในตัวเองพอสมควร มีทั้งความจัดจ้าน และความกลมกล่อมในเวลาเดียวกัน อีกทั้งยังย่อยง่าย ทำให้โดยรวมแล้วดีต่อใจเหลือเกิน ในฐานะคนที่สัมผัสดาบพิฆาตอสูรแค่ในฉบับแอนิเมชัน ยังไม่เคยอ่านมังงะหรือตามข้อมูลอะไรมากมาย ทำให้ในตอนที่ดูอะไรๆก็ดูสดใหม่ไปหมด เริ่มแรกเดิมที เริ่มดูอนิเมะเรื่องนี้ด้วยความคิดที่ว่า ไหนไหนเรื่องนี้มันยังไงสิทำไมเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าดีมันถึงได้มีมากมายขนาดนี้ แล้วดีเนี่ยมันดีขนาดไหน เหตุใดแรงอวยถึงได้เยอะขนาดนี้ ต้องไปสูจน์กันหน่อยเสียแล้ว และแล้วพอเรื่องนี้เข้า Netflix เลยได้มีโอกาสได้ดูในฉบับเสียงภาษาญี่ปุ่น และดูอีกครั้งใน LINE TV ในแบบเสียงภาษาไทย ซึ่งพูดได้เลยว่าดีงาม แม้ว่าช่วงเริ่มเรื่องจะมีอาการเบื่อๆไปบ้าง ด้วยความที่เป็นการ์ตูนโชเนน พระเอกปราบปีศาจเลยยังเฉยๆจนเกือบจะเลิกดูไปแล้ว ได้แต่คิดในใจทำไมถึงไม่อินสักทีนะ แบบนี้มันก็สนุกแหละ แต่ก็ไม่ติดสักทีทำไมกันนะ แต่เมื่อทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทาง เนื้อเรื่องที่เริ่มเข้มข้นขึ้นทุกขณะ บวกกับตัวละครที่ถูกดีไซน์มาอย่างดี ดูดี มีเสน่ห์ ได้เริ่มเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้น ทำให้เรื่องเริ่มสนุกยิ่งขึ้น จนหยุดดูไม่ได้ และแล้วก็ดูจนจบอนิเมะซีซั่น1เป็นเหตุให้จำเป็นต้องมาดูต่อในฉบับหนังโรงภาคนี้ เพราะว่ามันอยากดูต่อแล้วไง แถมได้ข่าวมาว่าเนื้อเรื่องมันต่อกัน ยิ่งอยากดูมากยิ่งขึ้นไปอีก อย่างที่รู้ๆกัน หรือบางคนอาจจะยังไม่รู้แต่จะบอกให้รู้ว่า ดาบพิฆาตอสูร เดอะมูฟวี่ ศึกรถไฟสู่นิรันดร์นั้น เนื้อเรื่องจะดำเนินต่อจากอนิเมะซีซั่น1กันแบบต่อเนื่อง เมื่อรู้แบบนี้แล้วเราจะไม่ไปดูกันได้ยังไง ในเมื่อเราเองก็อยากให้มีอนิเมะภาคต่อในเร็วไว มันก็ต้องรีบไปช่วยกันอุดหนุน เพื่อให้วงการได้ขับเคลื่อนต่อไปได้ยังไงล่ะ ขอพูดถึงเรื่องย่อดาบพิฆาตอสูรสักเล็กน้อยนะคะ ดาบพิฆาตอสูรเป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนขายถ่านนามว่าคามาโดะทันจิโร่ ที่จำต้องกลายมาเป็นนักล่าอสูรเพื่อตามล่าอสูรที่ทำร้ายครอบครัวของเขา อีกทั้งยังทำให้เนซึโกะผู้เป็นน้องสาวต้องกลับกลายมาเป็นอสูรอีกต่างหาก ด้วยเหตุนั้นเขาจึงต้องออกเดินทางเพื่อตามหาอสูรตนที่ก่อเรื่อง และหาวิธีช่วยให้เนซึโกะกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง ถ้าจะให้พูดแล้วสิ่งดีงามที่สัมผัสได้จากการ์ตูนเรื่องนี้ ทางนามธรรมก็คือความตั้งใจ ความพยายามและความมุ่งมั่นของพระเอกของเรา ทันจิโร่ ที่ต้องการจะช่วยเหลือน้องสาวอย่างถึงที่สุด แม้ว่าตัวจะตายก็ยอม หากเป็นการทำเพื่อปกป้องผู้คน อีกทั้งความอ่อนโยนที่มีให้กับผู้คนและอสูรนั้นยิ่งทำให้ทันจิโร่ดูน่าเอาใจช่วยเอามากๆ และเคมีอารมณ์ขันที่เกิดขึ้น ระหว่างตัวละครนั้นยิ่งทำให้ความสัมพันธ์และบทดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น ความดีงามแบบรูปธรรมที่สัมผัสได้ทางตาเนื้อ ก็คือดีไซน์ของตัวละครที่สวยงาม ดูเป็นเอกลักษณ์ ไม่เหมือนใคร ทั้งชุด เครื่องแต่งกาย ทรงผม แถมสีสันที่ลงตัวของใครของมัน เสื้อคลุมธรรมดา แต่ลายบนเสื้อไม่ธรรมดา คือถ้าทำเป็นสินค้ายังไงก็ขายได้แน่นอน และสิ่งที่โดดเด่นพอๆกับการออกแบบตัวละคร ก็คือวิชาการต่อสู้ที่ในเรื่องเรียกว่าปราณ ซึ่งเป็นการฝึกฝนการควบคุมลมหายใจ และการใช้วิชาพิเศษ ที่โคตรจะอลังการเอามากๆ บวกกับแอนิเมชันจาก Ufotable ทำให้ปราณวารี ปราณอัศนี ดูเท่ดู cool สุดจัดจนแทบจะหยุดหายใจ และที่ปรากฏใน เดอะมูฟวี่ ก็คือปราณเพลิงสุดเท่ของลูกพี่เรนโงคุ ที่แทบจะไม่รู้จะสรรหาคำจากไหนมาสรรเสริญเยินยออีกแล้ว คือโคตรเท่ ไฟเป็นไฟร้อนแรงดัง fire และด้วยความที่ไม่อยากจะสปอยอะไรไปมากกว่านี้เลยขอข้ามไปที่ความรู้สึกหลังชมเลยนะคะ จริงๆแอบคิดไว้ว่าถ้าเนื้อหามันเป็นแบบคัดมาจากหนังสือการ์ตูนและเนื้อเรื่องต่อจากในซีรีส์อารมณ์มันน่าจะเหมือนดูการ์ตูนซีรีส์แบบ4ตอนติดใน2ชั่วโมงและตอนที่ได้ดูจริงๆมันก็อารมณ์นั่นแหละ แต่จะเพิ่มความสุดจัดด้วยงานภาพและเสียงแบบคุณภาพอลังการใส่สุดใส่เต็มปราณแต่ละปราณนี่คือเห็นปุ๊บเลือดเดือดเดือดปุดๆตื่นเต้นตัวเกร็งอยากจะดูฉากต่อสู้ไปเรื่อยๆไม่มีเบื่อสู้กันอีกสู้กันอีกแค่มาดูปราณเพลิงนี่ก็คือคุ้มค่าตั๋วแล้ว นอกจากฉากต่อสู้บทก็ใช้ได้เลยนะแบบบทตลกก็เรียกเสียงหัวเราะได้บทเศร้าซึ้งกินใจก็ต้องมีน้ำตานองกันบ้างไม่มากก็น้อย แต่ที่แน่ๆคือเราที่ไปดูเสียงซึนามูกับเสียงสะอื้นนี่ดังเป็นระยะระยะเลย <laughs> และเนื่องด้วยตัวเราได้มีโอกาสไปดูซ้ำรอบสองในรูปแบบภาษาไทยเราจะขอพูดถึงพากย์ไทยด้วยนะคะโดยการไปดูรอบสองนี้ถือเป็นการดูหนังโรงที่พิเศษและอลังการยิ่งกว่าครั้งไหนๆเลยก็ว่าได้ เมื่อวันเสาร์ที่ 19 ธันวาคมได้มีโอกาสไปร่วมงาน The First Fan Meeting พี่เออภินันท์ตอนไปดูหนังกับลูกพี่เลนโงคุ ที่เมเจอร์รัชโยธินซึ่งถือเป็นการไปงานแฟนมิตครั้งแรกในชีวิตใจจึงเปลี่ยนไปด้วยความตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกทั้งจากการได้พบปะกับเหล่านักพากย์ที่เราชื่นชอบการต้องมาเจอกับคนเยอะๆที่ก็รู้แหละว่าเป็นคนที่ชอบในเรื่องเดียวกันอีกทั้งการต้องลุ้นว่าถ้าไปเวลานี้จะได้ที่นั่งแบบไหนกันนะเพราะเขารันที่นั่งตามลำดับการลงทะเบียนที่หน้างาน ยิ่งไปช้าต้องได้ที่นั่งแถวหน้าๆแน่ๆตื่นเต้นจริงๆและสุดท้ายก็มาถึงงานตอนเขาเปิดลงทะเบียนไปแล้วสักพักเพราะมาช่วงกลางๆเลยได้ที่นั่งแถว I8 ซึ่งก็เป็นที่นั่งแถวกลางๆค่อนไปทางล่างแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรเพราะตอนนั้นมัวแต่ตื่นเต้นอยู่กับการเดินไปเข้าคิวที่แสนยาวเหยียดเพื่อขอลายเซ็นและถ่ายรูปกับพี่เออภินันท์นักพากย์เสียงหล่อเสียงพระเอกที่ครองใจหลายๆคนรวมถึงตัวเราด้วย ยิ่งแถวเลื่อนไปใกล้เท่าไหร่ใจก็ยิ่งหล่นลงไปใกล้ตาตุ่มมากยิ่งขึ้นเท่านั้นตัวเริ่มแข็งเกร็ง โรคทำตัวไม่ถูกที่รักษาไม่หายก็เริ่มก่อตัว ถึงจะเคยเรียนพากย์กับพี่เอมาแล้วแต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่ก็เปรียบเสมือนได้เจอไอดอลในดวงใจนี่เนาะ อาการใจสั่นและหวั่นกลัวจึงเริ่มทำงานแต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีด้วยความเป็นกันเองของพี่เอการได้พูดคุยเพียงเล็กน้อยก็ทำให้รู้สึกดีขึ้น และก็ได้ลายเซ็นกับถ่ายรูปมาแชะสองแชะด้วยความสุขและอิ่มเอมใจ นอกจากพี่เอแล้วก็มีนักพากย์รุ่นใหม่ท่านอื่นๆที่ได้ร่วมให้เสียงในดาบพิฆาตอสูรมาร่วมงานด้วยรวมทั้งพี่ต้อมกาดิอุสเคบีก็มาด้วยและด้วยความที่ช่วงนี้กำลังเห่อฟังคลิปพี่ต้อมอยู่บ่อยๆเพราะมันเพลินและแก้ง่วงช่วยทำงานได้ดีเลยไปขอถ่ายรูปแบบมึนๆตอนแรกก็ขอลายเซ็นด้วยนะแต่เห็นพี่ต้อมไม่มีปากกาเราเองก็ไม่มีก็เลยช่างมันแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆ ขอเล่าเกี่ยวกับงานหน่อยก็แล้วกัน งานเต็มไปด้วยบรรยากาศความเป็นกันเองง่ายๆ สบายๆ หลายๆ คนก็ดูสนุก และตื่นเต้นกับการได้มาเจอนักพากย์ที่ชื่นชอบ เป็นภาพที่ดี ยิ่งช่วงดูหนัง รู้สึกทุกคนในโรงจะ enjoy ร่วมกันเอามากๆ หัวเราะร่วมกัน ร้องไห้ร่วมกัน และก็ซาบซึ้งไปด้วยกัน แบบไม่มีกั๊ก แบบว่าตอนดูรอบปกติเสียงขำก็จะไม่ดังเท่านี้ ยิ่งตอนช่วงท้าย ได้ยินเสียงใครสักคนในเบาะหลังนี่แหละสะอื้นดังมาก แสดงถึงความอินจัด ซึ่งก็เป็น feel ที่ดีไปอีกแบบ และหลังจากหนังฉายจบ ก็มีการเอาหางตั๋วหนัง ไปจับรางวัลเป็นของที่ระลึกจากดาบพิฆาตอสูร มีทั้งโปสเตอร์พวงกุญแจหน้ากาก และชิ้นใหญ่ที่สุดจะเป็นดาบสุดเท่ของลูกพี่เรนโงคุ ซึ่งเป็นของรางวัลอภินันทนาการจากพี่เออภินันท์นั่นเอง อันตัวเรานั้นก็ถือว่ามีโชคเล็กน้อย เพราะเขาจับได้ที่นั่ง i8 เป็นใบแรกเลย สิ่งที่ได้เป็นโปสเตอร์หนังดาบพิฆาตอสูร ซึ่งก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะ เลยเดินไปรับรางวัลแบบงงๆ แล้วก็เดินออกมาแบบงงๆ ถึงแม้ว่าภายในใจนั้นจะมีแต่ความคิดที่ว่าอยากจะได้ดาบอยู่ตลอดเวลาก็ตาม นอกเรื่องมายาวไกลมาก และจะขอพูดถึงเสียงพากย์ไทยเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ คิดว่าเป็นงานพากย์ไทยคุณภาพอีกเรื่องหนึ่งเลย ทุกคนเต็มที่จัดเต็มขึ้นสุดลงสุด อินจัดเข้ากับตัวละคร ทั้งลูกพี่เรนโงคุที่พากย์ได้เท่มากๆ ทันจิโร่ผู้มีเสียงอ่อนโยนและแสนใจดี เนซึโกะที่แค่ร้องก็น่ารัก เจ้าหมูป่าที่บ้าจนแค่ฟังก็รู้สึกเจ็บคอแล้ว แถมด้วยอาคาสะที่เท่กระชากใจใช่ย่อยเลย แต่เซนอิสึก็ตามคาดไว้แล้วค่ะ ว่าน่าจะโดดจากคนอื่นออกมา แต่คิดว่าเขา mix มาได้ดีมากเลยนะทำให้โดยรวมออกมาโอเคได้ขนาดนี้ ยิ่งฉากต่อสู้คือเข้าถึงอารมณ์มากๆ ดูแล้วมันจนอยากเข้าไปร่วมสู้อีกคนด้วยเลย ขอชื่นชมห้องอัดด้วยนะคะ อัดเสียงออกมาได้คุณภาพมากๆ คมชัด แต่เสียดายอย่างเดียวตรงที่จะมีตัวละครบางตัวที่มีเสียงซ้ำกันมากไปหน่อย ก็เข้าใจเรื่องงบประมาณนะคะ แต่ว่าแค่คิดว่าถ้ามีนักพากย์มากกว่านี้สักคนสองคนก็น่าจะฟินดีไม่น้อย สรุปเลยนะคะ ว่าดาบพิฆาตอสูรไม่ว่าจะดูภาคญี่ปุ่นหรือภาคไทย ก็เป็นหนังที่ควรค่าแก่การดูในโรงภาพยนตร์จริงๆค่ะ เป็นหนังที่ดีและสนุกเอามากๆ เป็นไปได้ก็อยากจะไปดูอีกสักรอบ จบกันไปแล้วนะคะ กับความรู้สึกที่มีให้กับตัวหนังเรื่องดาบพิฆาตอสูร หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แต่ท่านผู้ดูผู้ชมได้ดูแล้วชอบใจก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะคะ และก่อนจากกันขอพื้นที่ตรงนี้กล่าว Happy New Year 2021 สวัสดีปีใหม่ ขอให้เป็นปีที่ดี เรื่องร้ายๆจงผ่านพ้นไป สิ่งดีๆจงเข้ามา ขอให้มีสุขภาพที่ดีเงินทองไหลมาเทมากันทั่วหน้านะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังใจปรารถนา มีความสุขกันมากๆนะคะ งั้นก็ขอตัวลาจากไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ